ดีครับ วันนี้รีวิวผ่านมาผ่านไป ก็มารีวิว ไฟ LED นะครับ100ดวงพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ก็ รีวิวผ่านมาผ่านไปง่ายๆนะครับ ก็เดี๋ยวลองแกะดูนะครับผม ก็แกะออกมามันก็จะมีฮะมีไฟนะครับ แล้วก็ มีคู่มือ แล้วก็มีน็อตให้เรากับหนอนนะครับ ให้เรา2ตัว โอเคครับ ส่วน คู่มือก็ผมขอแปล ก็เป็น Solar Interaction นะครับ Wall Lamp ก็ภาษาอังกฤษอาจจะไม่คล่องนะครับ ขอแปลง่ายๆนะฮะ ก็ เขาบอกว่าถ้าไม่ใช้งานก็ให้เราชาร์จ ไว้ 7 วันนี้ถ้าไม่ใช้งานเราควรชาร์จทั้ง1ครั้งนะครับ เพื่อ ให้ประสิทธิภาพของแบตเตอรี่มันคงที่นะครับ ส่วนอันนี้มันมีอยู่ 3 โหมดนะครับผม ก็ผมอาจจะผิดพลาดอะไรก็ขออภัยไว้นี่นะโหมด1นะครับ ก็ ลองดูเลย โหมด1ก็คือ อันนี้สวิตช์เปิดปิดนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์นะครับผม เซ็นเซอร์นี้ตัวน็อต ไฟ สวิตช์เปิดปิด อันนี้เซ็นเซอร์นะครับ ก็โหมด1มีอยู่3โหมดนะครับ โหมด1คือเปิด ขอโทษทีฮะ สว่างไป คือถ้ามันมีแสงมันก็จะไม่เปิด แต่ถ้าเราแบบเราปิดแสง นะสว่างนะครับ ปิดแสงนะครับ ก็โหมด1ก็คือเปิด สมมุติถ้ามีคนเดินผ่านมาเงี้ย เขาก็จะ detect เปิดไฟให้เอง แล้วก็ จะหยุดไปนะครับ ถ้า human body เดินผ่านมา ก็จะดับไปเองภายใน 15 วินาทีนะครับผม ส่วนโหมดที่2 โหมดที่2นี่คือ เดี๋ยวสักครู่นะครับผม โอเคครับ ส่วนโหมด2นี่ก็คือ ไฟเขาจะหรี่ไว้ทั้งคืนนะครับ แล้วก็ถ้ามีคนผ่านมาเขาก็จะสว่างจ้าเลย แล้วก็ จากนั้นเขาก็จะดับไปนะครับ และถ้าเข้ามาก็สว่างใหม่ แต่ก็คือเป็นไฟหรี่ไงฮะ แล้วก็ไฟหรี่ แล้วถ้ามีคนเดินผ่านมาเขาก็จะสว่างขึ้นมาเลยนะฮะ แล้วส่วนโหมด3นี่คือแบบเปิดคาไว้ เปิดจนแบตเตอรี่หมดเลยนะฮะ นี่อาจจะแสบตานิดนึงนะครับ เดี๋ยวปิดดีกว่า ก็ตัวนี้ก็เป็นตัวรับแสงนะครับ โซลาร์เซลล์ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น ตัวพวก detect แสงแล้วก็ไฟนะครับ ก็ถามว่าโอเคไหมก็โอเคครับ สว่างดีครับ ติดไว้ตรง หน้าบ้านหรือรั้วอะไรเงี้ย ราวทางเดิน แต่ จากที่ลองใช้มานี่คือจะต้องรับแสงเยอะๆพอสมควรนะครับ แดดแรงๆถึงจะแบบโอเค ก็จบรีวิวผ่านมาผ่านไปสั้นๆนะครับ ผิดพลาดอะไรไป ในคลิปนี้ก็ขออภัยด้วยเพราะภาษาอังกฤษผมไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ